ตอนใหญ่ถึกใจคักตอนนี้ ต้นเลือด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สาวต่ายสิพามาเฮ็ดก้อยเนื้อใส่ตับจ้ะ ตามคำสัญญาเนาะจ้ะเนาะ กะตับเฮาได้หั่นไว้ละ กะเนื้อได้หั่นไว้ละ กะมีหอม บ่ได้มีเครื่องปรุงหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวคั่ว ขมใหม่ๆ พริกป่น ขาดบ่ได้กะดีขมจ้ะพี่น้อง ขมอำลำดี ดีงัวเนาะ ปลาแดก สูตรปลาแดกจ้ะ สูตรปลาร้าสาวต่ายมื้อนี้ สิบ่ใส่น้ำปลาเนาะ แล้วก็ชูรส แค่นี้จ้ะพี่น้องจ้า เครื่องปรุง ใส่นี่ เดี๋ยวมาปรุงเลยจ้ะ ดีงัว ใส่หลายๆ จ้ะ มันค่อยหอมขมดีอำลำ ใส่ปลาแดกจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ต้องใส่หลายเด้อปลาแดก ใส่พริกป่น ใส่หอมลงไปเลยจ้ะ ง่ายๆ เนาะ เฮ็ดกินบ้านๆ เฮานี่แหละ ง่ายๆ ผสมเข้ากัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่น่าฮักสู่คู่สู่คนนะจ๊ะเนาะ มาพ้อกับสาวต่ายอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า ตามคำสัญญา ก้อยเนื้อใส่ตับจ้ะพี่น้อง สดๆ คำใหญ่ตาสวดฮู่ดังปึ่งเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่เสร็จแล้วเห็นบ่ สดๆ เพิ่งไปตลาดมาเมื่อเช้านี่จ้ะ อยากกินพร้อมแล้วจ้ะ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ โอ้ โดนเติบแล้วเด้ บ่ได้กินตับนะ เพราะว่าไปตลาดยามใดก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ สาวต่ายลืมใส่เลือด สิมาใส่สุดท้ายเนาะ บ่เป็นหยังดอก คั่นตะไคร้แล้วบ่คาวแน่นอนจ้ะ ใส่เลือดสดๆ เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวผสมให้เข้ากัน สิเป็นจั่งใด สุดยอดจ้ะ
พี่น้องจ้า พาเปลี่ยนบรรยากาศมากินหน้าบ้าน
สดอร่อย
กระเทียม หัวใหญ่ใหญ่ ตับ มะระขี้นกใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บคักจ้ะ หวาน ใส่เลือดแซ่บๆ ขมตื่มกัน ตับ ยังไง แมวข้างบ้านมาเล่นแถวนี้ดีดี สาวต่ายมีหมานำ ย้านเห่า เห่ายามมื้อคืนเสียงดัง รำคาญข้างบ้านเนาะ เห็นแมวแล้วเห่าโลดหมา <laughs> เวลา ลม หอมจ้ะพี่น้องจ้ะ กระเทียมหอม หืนแซ่บ คันแม่นกระเทียมจีนจะบ่หืน อันนี้กระเทียมออสเตรเลียจ้ะพี่น้อง หัวใหญ่ๆ หืนๆ บ้าบั่น ข้าวเริ่มติดมือสาวต่ายแล้วเด้อ บ่มีแนวเป๊กดอกพี่น้อง งดเหล้าเข้าพรรษานะจ๊ะ <laughs> เอาเว้าอีหลีเด้อ อยากงดอยู่ อยู่เมืองนอกบ่ค่อยได้ไปวัดกะ อยากเฮ็ดแนวมีประโยชน์เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ถึงงดบ่ได้ 3 เดือน งดได้จัก 2 เดือนก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ เดือนหนึ่งก็ยังดี น้ำตาสาวต่ายแตกเลย กระเทียมนี่สุดยอด ความหืน ครับ ตับพี่น้อง ตอนนี้ ถึกใจค่ะ <laughs> ตอนใหญ่ถึกใจคักตอนนี้ หวานจ๊วยๆ สดเลือด บ่คาวจ้ะพี่น้อง หอม หอมตะไคร้ คั้น ย่องใส่ตะไคร้จนนะ จนเลือดมันจะกินตะไคร้ <laughs> มื้อเช้านี้ไปส่งโซอีโรงเรียน สามีสาวตายบ่อยู่เนาะ โรเบิร์ต พาอ้ายเพิ่นไปหาหมอ สาวตายก็เลยได้ไปส่งลูกโรงเรียนน่ะ น่าอายว่าซั่นพี่น้องจ๋า มื้อนี้โรงเรียนปิดจ้ะพี่น้องจ๋า โรงเรียนปิด ไปส่งลูกโรงเรียนเซ้ย สัมพอเงียบเงียบ ทางย่างไปโรงเรียน ฝรั่งอันเพิ่นขี่รถผ่าน เพิ่นละลดกระจกลงบอกว่า มื้อนี้โรงเรียนปิดเด้อล่ะ <laughs> เปิดอีกทีวันพุธเด้อ ย่างได้เคิ่งทาง ตับ ดีแล้วบ่ย่างฮอดโรงเรียนเนาะ <laughs> ก็เลยพากันย่างกลับขึ้นมา ตอนย่างไปนะ สิสังหรณ์ใจ รถบัสขี่ผ่านเนาะ คนขับรถบัสโบกมือใส่ แฮ่ เอ้า โบกมือเฮ็ดใส่อีหยังวะ คิดอยู่ในใจอยู่ว่า บ่แม่นเห็น เขาเห็นเฮางามบ่ เขาโบกมือใส่น่ะ คิดในใจอยากอายเด้ <laughs> อยากอาย โอ้ย เขาว่ากูงามเด้นี่เพิ่นน่ะ <laughs> แท้ๆ มันบ่แม่น แค่เขาบอกว่า โรงเรียนปิด โรงเรียนปิด <laughs> ขึ้นมาก็อยากหัวเจ้าของ โอ้ย เนาะ สนุก คือเข้าข้างเจ้าของคักแท้ คิดเข้าข้างเจ้าของคัก อยากหัว พี่น้อง แซ่บคัก บ่คาวจ้ะ ตับสด สามีสาวต่ายมาพอดีเลย อิ่มพอดี เหลือไว้ให้เทวดาหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นว่า เดิกๆ เทวดาสิลงมากินข้าว <laughs> บ่แม่นจ้ะ เว้าเล่น เอาไว้คั่ว สาวต่ายอิ่มละ สามีสาวต่ายมาพอดี เบิดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้อง ฮะ เบิดแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชม ก็ได้ก้อยของมัก เฮ็ดของมักสู่กินแล้วเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดขอมาหลายคนก็ได้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> สาวต่ายก็มักพร้อมละ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ สมปรารถนา สาธุจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบายจ้ะ